ถึงฝากถึงสายลับนางตอนะคะ <laughs> ขอโทษนะครับ
ในขณะ
<coughs> พี่จุดๆมีคนแฝงในนี้เป็นไปรายงานตอ บอกพี่รู้จักกับผมมันคือมั่วมากๆพี่พจน์ไหนอะ ขอโทษทุกท่านด้วยครับเขาพยายามให้เราทะเลาะกันเองนะครับตอตนนี้ ซึ่งมันไม่ได้ผลดอกเด้อตอ จริงเหรอคะหลุย <laughs> จริงเหรอคะคุณหุย
อันนี้ล็อต
อ่ะ
เขาใช่ไหม
ก็มี
ไอของเขามันมีสิบ
โชสิตานะโชสิตานะ
ที่เหลือ
นางก็บอกว่าคนที่จิตไม่บริสุทธิ์ถึงจะเชื่อเพิ่นว่าได้จากที่ติดตามอาจารย์น้องเนี่ยและแม่
เป็นสิบสี่
มาปะปีกว่าเชื่อมั่นว่าท่านเป็นบุคคลที่น่ายกย่องและนับถือ
ของเขาเหลือสามใบโมโนแกรม
ว้าย
เออ ไออันนี้
ฝากสายด้วยนะครับ
นับแค่ที่เหลือ
สัญชาตญาณเป็นสิ่งสำคัญยิ่งถ้าอยู่ในนี้คน
อันนี้ อ๋อ
ก็อะไรมึงพิมพ์มึงจะวักอะไรนักหนาอีหุย คนก็จะเป็นสิ่งประเสริฐ
อันนี้มีแค่สอง
ถ้าอยู่ในสัตว์
ที่เหลือโมโนแกรมหมดเลย
ก็จะเป็นสัตว์ประเสริฐ
ไม่ใช่สอง
แต่ถ้าจมไปในอกุศลจิตไม่มีทางที่จะประเสริฐได้นะ
ก็เอาไปดูแล้วก็นับก็จบ
มึงพิมพ์ภาษาไทยมึงยังวักวักหาอะไรขนาดนั้นเป็นวักเป็นเวรเลยนะคะ
แค่แหวกดู เออ อันนี้มีแค่สองใบ
อีหุย
นับนับกัน
หุยค่ะ
แหวกดูเฉยๆ
เรื่องทั้งหมดน่ะ ฉันไม่ได้แต่งนะ
อันนี้
เพื่อนร่วมงานเธอสมัยตอนเธอทำ ที่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ต เขาเป็นคนเล่าให้ฉันฟัง เขาเป็นคนเมาให้ฉันฟัง ว่าเธอเป็นคนแบบไหน
หนึ่งสองสี่ใช่
เออเพื่อนร่วมงานจนเอือมละอา ถึงขั้นเขียนด่ากันในสมุด สมุดอะไรนะที่เวลาเขาเข้างานเขาจะมีกันน่ะ
นับให้มันได้สิบเอ็ดอันนะ
อืม ดูสิ
หายไปไหนไปนี้ทำไมในนี้มีแค่สิบ
สองห้าสิบสอง
ขนาดสองวันไม่ได้ออกมาไลฟ์นะ แหมยังให้ค่าทุกวันมีแสงทุกวันเลยสมุดลงชื่อทำงานประมาณนั้น
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะคะ ด่าเธอฉ่ำเลยเธอจำไม่ได้หรอ เธอโกหกคนในกลุ่มเชื่อมจิตได้แต่เธอโกหกตัวเองไม่ได้นะคะหุย ก่อนจะว่าคนอื่นจิตใจต่ำอ่ะ นี่เหรอคนที่ เป็นคนจิตใจบริสุทธิ์นี่เหรอจิตใจบริสุทธิ์ใช่เหรอคะ หุยใช่เหรอหุยจิตใจบริสุทธิ์เหรอคะ ฮะ กลุ่มนี้จากคนแฝงไว้อยู่ หกพัน กว่าหรือ สี่พันสี่ร้อย สายลับดิฉันก็ สี่พันสองร้อย แล้วอะ เอาอะไรมาก ฮะ แหมช่วงนี้รีบสร้างนะ ช่วงนี้รีบก่อสร้างเร่งก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมอย่างไวเลยนะคะ อืม เดี๋ยวขอดูซิ ใครโพสอะไรเนาะ <coughs> เฮ้ย เนี่ยเขาอัปเดตนะเขารีบสร้าง เขารีบสร้างอืม เพื่ออะไรเนาะ <coughs> ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าใครที่อยากมาให้ข้อมูล ไม่ต้องกลัวคำขู่ของคนพวกนั้นว่าจะแจ้งความดำเนินคดี นะคะ เออ แจ้งมาก็แจ้งกลับค่ะจบ ตอนนี้เขารีบสร้างนะรีบสร้างใหญ่เลยอ่ะเอาไว้อ้างในวันที่ไปไต่สวนหรือเปล่านะว่าเอาเงินมาสร้างไม่ได้เอาไปไหนไม่ได้เอาไปทำอะไรเลยนะคะ เอาไว้วันขึ้นศาลหรือเปล่านะว่า เส้นทางการเงินเงินไปไหนอ๋อรีบสร้างค่ะรีบสร้างสถานปฏิบัติธรรม เงินไปสร้างสถานปฏิบัติธรรม กลัวไงคุณโดนตรวจสอบหรือเปล่า เออ ค่าที่บอกว่ายังจ่ายไม่หมด นะแต่ต้องสร้างภาพนะคะไม่งั้นจะไม่มีอะไรไปโต้ตอบ ในชั้นศาลหรือเปล่า อุ๊ย พูดลอยๆอืม อย่าพูดเสียงดังเดี๋ยวเขารู้ ที่หายไปสองวันไปทำงานนะคะแม่ ไม่ได้ตกนรกหมกไหมอะไร นะคะชีวิตดิฉันยังไปช่วยต้องไปช่วยคนอื่นเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่ได้สารแหนเรื่องแม่อย่างเดียวนะจ๊ะ <laughs> อย่ามโนค่ะว่าเรากลัวหรืออะไรไม่ใช่ค่ะเดี๋ยววันที่สี่รู้ค่ะ เออ วันที่สี่นี้เดือดระอุแน่นอนไม่ได้ทำอะไรนะ อยากไปโรงพักเฉยๆ อืม ช่วงนี้นะกฎหมายเขาไม่เห็นเลยอะไม่รู้ว่าหายไปไหน ไม่เห็นออกมาเสนอหน้าในไลฟ์สด ออกมาปกป้อง ออกมาปากดีเหมือนเมื่อก่อนเลย อืม ไปตั้งหลักเหรอ แต่ก็ไล่ฟ้องคนอยู่นะ เออไล่ฟ้องดิฉันนะคะ แต่ไม่กล้าฟ้องทนายอนันต์ชัยนะ ไม่กล้าฟ้องตรงนะ เขา เขาไม่หยุดหรอกค่ะ เดี๋ยววันที่สี่ เดี๋ยวอ้อจะไป อ่า เขาฟ้องรายการเคชัดด้วยไหมน่าจะฟ้องมั้งคะ อืม ข่าวเด็กเจ็ดเดือนที่ไหนคะ ใช่ค่ะ ศาลยกฟ้องที่เขาขอไต่สวนพิเศษเขายื่นคำร้องฉุกเฉินเพื่อให้ศาลคุ้มครอง ลูกเขาจากคำพูดของทนายอนันต์ชัยศาลไม่ไม่รับค่ะยกฟ้อง อืม ช่องสำรองค่ะช่องสำรอง นั่งเอ่อไลฟ์สดนั่งสมาธิยังไงให้คนเข้าไปด่าได้ เออ ก็วันนั้นเห็นไหมที่เขาไปหน้าศาลใช่ไหมที่เขาไปฟ้องเออไปร้องศาล ให้คุ้มครองลูกเขา ไปกันสองคนผัวเมีย เมียพูดผัว ผัวบันทึกวิดีโอ คุณอ้อไม่ใส่ผ้าโพกหัวเลยอ๋อไม่ค่ะ ไม่อยากเลียนแบบค่ะเดี๋ยวขี้กากขึ้นหัว พอแล้ว คุณอ้อถ้าเขาหาว่าลูกผมป่วยผมก็แค่ตรวจพิสูจน์ ทำไมเขาไม่โชว์ผลสักทีอะครับ ก็เขาไม่กล้าไงคะ เขาไม่กล้าไง เออ ถ้าไม่เป็นอะไรก็พิสูจน์ให้เห็นดิ ถูกปะล่ะ เขาไม่กล้า ใจไม่กล้าพอค่ะ อุ๊ย น้องบอก อ๋อพมพมไปยื่นศาลเขาไปยื่นเพิ่มเติมค่ะแต่ว่า เอ่อในเรื่องเรื่องไต่สวนฉุกเฉินน่ะนะคะเขาตีตกแต่เรื่องอื่นไม่ได้ตีตกนะคะก็รอไต่เหมือนเดิมก็รอไต่สวนเหมือนเดิมก็คือสิบเจ็ดเหมือนเดิมค่ะแค่นั้นเอง อ่าเห็นว่าวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนเนี่ยนะคะทางอัยการ นะคะท่านทางอัยการจังหวัดลงมาช่วยพมแล้วถึงหกท่านเลยนะคะก็ ขอบคุณมากๆนะคะที่ท่าน เพิ่งจะลงมาช่วยนะคะแต่ว่าก็ดีค่ะอยากให้ลงมาช่วยเยอะๆเพราะว่าท่านเองก็เป็น ผู้รู้ทางกฎหมายนะคะซึ่งจะรู้กฎหมายมากกว่าพมแน่นอนมากกว่านิติกรแน่นอนนะคะ